ฮัลโหลวาเนลว่า
ยังไม่ทันได้ว่าอะไรเลยแต่โอ้วางสายทิ้งแล้ว ฮัลโหล
ฮัลโหลเออ
ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้อีกแล้ว
วาเนลเหรอ
ใช่แล้วนายคือใครนายบอกนามสมมติของนายมาเลยนะฉันอยากรู้ว่านายคือใครนายต้องบอกฉันมาตอนนี้ถ้านายไม่บอกฉันตอนนี้ฉันก็จะไม่รู้ว่านายคือใคร อ้าว ฮัลโหลค่ะตาเออ
วาเนล ได้ยินแล้ว
นาโอคือใครเหรอคะ
ตาโอ้ไง
ฮัลโหลตาโอทำอะไรอยู่เหรอ
ตาโอ้เล่นร้านอยู่
โอ้แพงมากเลยเหรอตาโอทำอะไรอยู่คะ
ตาโอ้เล่นร้านครับ
ตาโอทำอะไรอยู่เหรอ
ตาโอ้ช้อปปิ้งอยู่ร้านค้า
ช้อปปิ้งอยู่นะคะทำไมถึงชอบช้อปปิ้งด้วยรู้ไหมคะว่าเศรษฐกิจบ้านมาช่วงนี้ราคาของไม้ขึ้นแล้วก็เป็น กล้วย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 
อ้อ
ถ้าเดี๋ยวนายทำนายอยู่เหรอเราไม่ได้เงียบเมื่อกี้สายมาตัด
อยู่ๆก็เงียบไป อ้อ เราเหรอ
ใช่แหละ อ้าวกูไม่โทรหาใครได้แล้วไม่โทรแล้ว ค่ะคุณเหมือนได้ค่าตัวค่ะ
วาเนล
ฮัลโหลนายตาสายเราทำไมเนี่ยเรายังคุยกันไม่จบเลยเมื่อกี้นายตาสายเรายังไม่ได้วางสายเลยเราไม่ได้เงียบแล้ว
ไม่ใช่ เธอเงียบไปอีกแล้วอ่ะ เราคุยกับเธอตั้งนานอ่ะ
เมื่อกี้เราคุยกับเธออยู่แต่ว่าเธอเงียบสายไปเราก็เลยไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่หลายทีแล้วก็โดนรถชนแต่ว่าเรายังไม่สลบถึงเราจะโดนรถชนไม่เท่าไรแต่เราก็ยังไม่สลบแล้วเมื่อไรนายจะคุยกับเราเลยเรื่องตอนนี้นายเหมือนคุยแค่คนเดียวนายไม่คุยกับเราเลยตอนนี้นายอยู่ที่ไหนนายบอกเราได้หรือเปล่าทำไมถึงนายไม่ยอมบอกเราว่าตอนนี้นายอยู่ที่ไหนสิก็บอกเรามาสิว่านายอยู่ที่ไหนทำไมนายถึงไม่บอกเราเราจะไปหานายเนี่ย
แต่เงียบใส่เรารอบที่สามแล้วอ่ะ เมื่อไหร่จะคุยกันรู้เรื่องล่ะเนี่ย ฮะ วาเนลนั่นแหละเป็นคนตัดสายอ่ะ เราอยู่ที่แลนแด ง แล้วเธอทำอะไรอยู่เหรอ
นายส่งจีพีมาหาเราได้ไหมตอนนี้อยากไปหานายมากเลย
ฮัลโหลวาเนล
ฮัลโหลตาโอ้หนูเห็นตาโอ้แล้วค่ะตาโอ้อยู่บนหัวคนอื่นเหรอคะตาโอ้เล่นหัวคนอื่นมาไม่ดีเลย
แต่ วาเนล ตาโอ้ไม่ได้อยู่บนหัวใครเลย
ก็ตาโอ้บอกว่าหนูว่าเล่นร้านอยู่
คนละร้าน
หนูเห็นพี่คนนี้ร้านเนี่ย
ร้านค้าร้านค้าร้านค้าวาเนล
ขอโทษค่ะ แล้วตาโอ้อยู่ที่ไหนอ่ะ
ตาโออยู่ร้านตรงบารมีเราไม่ได้ละอ่ะเดี๋ยวส่งโลให้
ได้เลยเดี๋ยวหนูขี่สเก็ตบอร์ดไป
ก็ให้มันคุยให้จบก่อนค่อยวางสายไม่ได้หรือไงโทรแม่งยังไม่เสร็จเลยทั้งคู่เลยแม่งก็วางไปตัดดุนนั่นเลยมันจะเสร็จสำเร็จสักทีหนึ่งฮะ
ทำไมตัวเตี้ยจังอ่ะ